สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่กันอีกแล้วฮะกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมี2สาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับห่างกันอยู่8กิโลเมตรนะครับวันนี้เรานำเสนอกับ L5018 นะครับ สวยๆนะครับรถจดทะเบียนปี63นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับจดทะเบียนปี63นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นผานพวนนะครับผาน624ตราช้างนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับลูกค้าเจ้าของเดิมไม่ได้ติดตั้งใบมีดด้านหน้ามานะครับ ยางดี4เส้นเลยครับสวยๆสีสันกระทะล้อนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ สีเครื่องยนต์นะครับสีสันเดิมๆไม่มีแกะถอดนะครับ สภาพเป็นรถไล่นะครับลูกค้า ด้านหลังมีรอยขีดข่วนนะฮะบ้างนะครับผม ทะเบียนนะครับตค4163ฉะเชิงเทรานะครับสั่งซื้อออนไลน์ได้ของชัวร์แน่นอนนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะฮะ342ชั่วโมงนะครับสภาพเดิมๆนะครับใครที่ต้องการหา L50 สภาพเดิมๆนะครับนี่ฮะเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เลยนะฮะ เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับตัวรถพร้อมผานพรวนนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่ฮะสีสันเดิมๆนะครับนี่เลย ดุมล้ออะไรเดิมๆนะครับใช้งานน้อยนะครับ จดทะเบียนปี63นะครับราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ 549,000 ใครที่ต้องการหารถ L50 สภาพสวยๆนะครับ นะฮะ สภาพพร้อมใช้งานนะครับหรือจะติดตั้งใบมีดด้านหน้าเพิ่มนะครับ ก็มีทั้งคานบนมือสองนะครับแล้วก็คานล่างใหม่ของ NASA นะครับก็บวกเพิ่มไปตามความต้องการของลูกค้านะครับ549,000ครับกับ L5018 นะครับสภาพสวยๆสีสันเดิมๆนะครับ รถไล่แท้ๆนะครับ นี่นะฮะ น็อตต่างๆนะครับ สีแสงเครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะครับ สวยๆเลยฮะ ถ้าติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่นี่สวยมากเลย นะครับ ใครที่ต้องการหา L5018 นะครับสวยๆนะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับนี่ท่อนคลัตช์ก็เดิมนะครับ 549,000นะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ของชัวร์แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับลูกค้า L50 สวยๆนะครับรถไล่สวยๆนะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ 549,000 บาทนะครับ ตัวรถพร้อมผานพรวนนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับโทร 087-522-3883 095-339-9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ รถจอดอยู่ที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา2นะครับนี่ เข้ามาชมได้มาทดลองขับได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาแวะชมได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ